ผู้กอง
ไปได้เบอร์โทรเปิ้ลมาละ เดี๋ยวเปิ้ลเจอคุณเปิ้ลพี่สุดาจะได้บริจาค ไม่เลี้ยงได้ถือกระเป๋าใบใหญ่นะไม่เลี้ยงตู้
เดี๋ยวอันผมอันเอาอัน เอาแตกละเอียดกับครับ อัน แตกหมดนะครับ
ผมเข้าห้องพักกับ
อ่าเปิ้ลจะได้บริจาคกัน เออนั่นแหละเออได้ละ
แล้วก็ กล้องมัน โอ้โหแต่นะ วันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกสามครับ
ใกล้โทรศัพท์บันทึกก่อนสงสัยว่าน้องมีสิ่งของกฎหมายมาเข้าไปดูกันสงสัยจะมีละ
แสดงความบริสุทธิ์ใจ
เปิ้ลยับ ยับไอ้ด้านไม้เดี๋ยวก็รู้กัน มามามากันมากันดูกันดูกันไปไปเข้าคนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามนั่นน่ะ
เออดูนะดูนะดูนะ
เดียวกันนะ เดียวกันนะ
ปืนต้องว่าอะไรปืน
สองหนึ่งพันสามหนึ่งพันสี่หนึ่งพันห้าหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองหนึ่งพันสาม
ผมสงสัยว่าน้องมีสิ่งของกฎหมายมาเข้าไปดูกันสงสัยจะมีละ
แสดงความบริสุทธิ์ใจ
เปิ้ลยับ
ล้างคุณไปเอาเอาที่ไหนที่บ้านมึงนะ
ถ้ามันไก่ตายมาปุ๊บ เหมือนเขาเขาหัวไก่
น้องกับน้องน้องก็อยู่ตรงไหนรอครับ น้องครับอยู่ตรงไหนหนึ่งรอตรงไหนอยู่ตรงไหนรอครับบ้าน
อยู่ผมอยู่บ้านเฉยๆแต่ผมจะเอาเครื่องไว้ที่
อ๋อ
มันหาย
หูหูกันนี่เนาะ
จอดไม่ได้รถเครื่อง
แต่หมายความว่าใช้เวลาหนึ่งจะไปเอานี่หนึ่งขี่รถไปหาบ้านก่อนบ้านก่อน
ก็ถ้ามันไก่ถ้าผมขี่รถไก่ผ่านหน้าบ้านมันมาเจอมันก็เพียง
เออถ้าเจอ
ถ้าถ้าเจอผม
พยักหน้าสกัดหรือว่าจะได้ หรือว่าจะได้หู้กันเนาะหรือจะได้
พูดกันเนาะว่า
เอาเราจะเอากี่แกนกี่แกนนี่เอาจะเอาหู้จะได้
เออผมบอกว่าห้าร้อย
อ๋อ ห้าร้อยกับสิบห้าร้อยกับสิบเนาะ อ๋อมันก็จะมันก็บอกว่าจะได้รอกำหรือว่า หู้กันน้องมารอ น้องมารอที่บ้านนะ
แล้วแต่มันบอกว่า แมลงหรือว่า สามทุ่มหรือว่า กี่โมงเนี่ย พวกพวกที่ชุดลงคือที่นั่นน่ะ ที่ผมจอดรถเครื่องไว้ปืนนะมันก็โจรเอาอย่างใส่โจรที่รถแค่นี้
อ่ามาโยนที่ไปที่รถท่าน
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ ผมพลตำรวจตรีธรรมศักดิ์ ปิ่นทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาครับ เรื่องนี้เนี่ยทางท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรจุนเนี่ยได้รายงานให้ทราบเบื้องต้นแล้ว แล้วก็ได้กำชับ ให้ กองกำกับการสืบสวน และก็ชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรจุนเนี่ยลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกแล้ว วันนี้เนี่ยเรา มีความคืบหน้าไปมากนะครับเนื่องจากจากการซักถามพี่น้องประชาชนและ ผู้สัญจร ไปมาตามถนนเส้นทางที่เกิดเหตุเนี่ย ทุกเสียงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีความสงสัยว่า จะเป็นบุคคล ที่ มีสุขภาพไม่ไม่ดีนะครับประมาณ สามสี่ ท่าน ซึ่งในช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย มักชอบมาเดินไปมาบนถนนอยู่เป็นประจำ นะครับในวันนี้ในส่วนของชุดสืบสวน ของภูธรจังหวัดเองของสถานีตำรวจภูธรจุนเองเนี่ย ได้เข้าไปเชิญตัวและเข้าไปพูดคุยกับญาติพี่น้อง และได้เชิญมาพบพนักงานสอบสวน และได้ให้พิสูจน์หลักฐานจังหวัดเนี่ย ตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ เพื่อตรวจเปรียบเทียบ กับก้อนหินที่ที่ใช้ขว้างใส่รถฉุกเฉิน และเก็บก้อนหินในสถานที่ใกล้เคียงเนี่ยมาตรวจสอบ หากได้ผลอย่างไรก็คงจะได้ทราบแล้วก็จะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไปครับ